สวัสดีครับผมบิ๊กสิริสโตนะครับวันนี้พบกับอาจารย์ไพรัชนะครับตรีวิทยานุรักษ์นะครับผู้ปั้นแบบนะครับองค์นี้นะครับ Tungtae บุดดาน้อยนะครับอาจารย์ครับอยากจะให้อาจารย์พูดนิดนึงเกี่ยวกับว่าทำไมถึงออกมาเป็นองค์นี้ได้ทำไมถึงมีความน่ารักอย่างนี้ได้ว่าเป็นเพราะอะไรถึงแบบปั้นได้อย่างลงตัวแล้วก็เห็นว่ามันจะมีกิมมิคที่สามารถจะหมุนอะไรตรงนี้ได้ด้วยใช่ไหมครับผม
ที่หมุนได้นี่เป็นแบบ
ครับ
แนวความคิดเดียวกับของ ล้อหมุนสวดมนต์ ของทางทิเบตอะครับ
อ๋อทิเบตต้องหมุนสวดมนต์
ใช่
อ๋อ
แล้วก็มันแบบเหมือนเอามาเล่นเหมือนเป็นรูปประคำได้
เหมือนกับว่าเรานับสวดมนต์ครบหนึ่งจบเหมือนกับนับประคำอย่างเงี้ยเราก็นับหนึ่งจบอ๋อ
ใช่
เราประยุกต์จากประคำมาลงเป็นบัวอธิษฐานใช่ไหมฮะในคลิปนี้อาจารย์ใช้มือในการ
ใช่
แกะพวกนี้หมดเลยใช่ไหมฮะผม
ใช่
เนี่ยมันไม่เหมือนกับงาน 3D ทั่วไปที่ว่าเขาปริ้นออกมาแล้วก็ใช้เลยอันนี้เราต้องมาเก็บรายละเอียด detail ทุกอย่างเราปั้นด้วยมือใช่ไหมครับผมโหแต่อาจารย์ปั้นสวยมากเลยคือความอ่อนช้อยแววตาพวกนี้เหมือนกับมีชีวิตมากๆเลย
ใช่ครับ ครับ
Tungtae เนี่ยคืออาจารย์ตั้งชื่อหรือใครตั้งชื่อฮะ
ผู้ออกแบบเป็นคนตั้งชื่อ
พวกแบบคืออาจารย์จิตตธานีแต่ในรูปแบบของอาร์ตทอยคือว่าให้ทุกคนเข้าถึงได้แล้วก็มีความน่ารักสวดมนต์ไปแล้วมีความสุขใจเรานิ่งขึ้นแล้วก็มีสมาธิมากขึ้น
ธานี มันแบบมันจะให้แบบคนเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย
อ๋อครับผมใช่ครับผม
เพราะว่าแบบปั้นให้
ครับ
หน้าตาอ่อนโยนที่สุด
อ่อนโยนง่ายน่ารักมากคือผมติดตามผลงานของอาจารย์มาตลอดนะครับอันนี้ถือเป็นรุ่นแรกที่เป็นแนวอาร์ตทอยเลยนะครับอย่างของอาจารย์มีท้าวเวสสุวรรณเนี่ยครับกับพระพรหมหลายๆรุ่นพิฆเนศอะไรเงี้ยก็แบบแนวอลังการสวยงามแบบวิจิตร
แบบ ให้ทุกคนเข้าถึงได้
ผมเห็นงานที่อาจารย์แกะด้วยมือเนี่ยโอ้โหชอบมากๆเลยเพราะว่ายุคนี้หาคนทำแบบนี้ได้ยากมากจริงๆนะส่วนใหญ่จะมาเป็นแนว 3D ทั้งหมดไม่มีศิลปินมาคอยกำกับเก็บพิมพ์ให้เกิดความแตกต่างนะครับทุกคนอยากจะรอดูผลงานจริงออกมาที่แบบตอนนี้มันเป็นองค์ต้นแบบอยู่นะจะได้เห็นสีสันออกมาที่เดี๋ยวจะให้อาจารย์จิตตธานีมาอธิบายแล้วก็ดูว่า สีสันจะสวยขนาดไหนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับอาจารย์สวัสดีครับ